เงาจะละเว เลกับแพ้เลยเงาจะละเวยาสละเลยสดาเวลาเลย น้องป้อนน้องพ่อเวลาชอบกะ ท่านไม่เจเตียวเลย โน่ขักแกพ่อเวลา อีชุบไปจ้าเลย งานนปลาเว เลย เงาจะจะละเวเงาเงา ตาหนักเกลือเจ้าคอ
มันเป็นทางน้ำไหล หลุม มันจะได้สร้างรองเท้าใหม่แน่
เงาจะละเวเงา
มันได้ยินเสียงมันวิ่งมานี่แหละ
ค่ะเลย
เออ
เราล่ะ
โอ้นี่ไง ดีจริงด้วย
โอ้
นี่น้ำนี่ใสเลยทำไมน้ำนี่ใสขึ้นอ่ะ
เดินมาแล้ววิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้วอย่างเงี้ย
เนี่ย
อ๋อนี่มันโดนน้ำฝนเหรอมันก็เลยใสอ่ะ
รู้
ต้องเป็นน้ำฝน เราขุดน้ำฝน
เงาจะละเว เฮ้งานอยู่ตลอดเลยมันอยู่บลูบลู ทุเว
นี่ไง ปลาทับทิม
อันนี้เนี่ย
สีแดงคือตามปลาทับทิม
นี่เออ นี่ไงนี่ไงดู
มันอยู่โอ้เราเราบอกมันยิงเนาะปังอ่ะ
เราต่อเราที่นี่กับตัวเอง
เราเรานี่โอ้งานเลย
ดูตัวเล็กๆขึ้นมาเต็มเลย
เฮ้
พอเรียกมันอีกทีดิพ่อ
มามาแล้วรู้แล้วทีนี้เราไปโอ้เราลองงะกะ เงาจะลาไปแม่ เงาเราเรา
ง่ายเยอะกับแค่หมกไว้ชี้ชี้กับ
ฮะ
ง่ายเยอะชี้กับง่ายเยอะกับแค่หมกไว้
เงาจะลาไป
แดงนั่นแหละใช่หมดเลย
อยู่เนี่ยไปก็ปลาทับทีมไปก็
มันคือเก้า
เงาจะลาไป
ไม่เห็นมันลอยขึ้นมากินแล้ว
กาแพ้เลยเงาก็จะลาไปงะ
เนี่ยตรงเนี้ยเห็นชัดมากเลย
อีกาบิซิโอเวโยลิชติปัว
ดูดิตรงนี้เขาเห็นชัดอะมันว่ายขึ้นมากินอะ
มันอยู่นอกนี่
งั้นเราปุ่นนี่มาเว้
เพราะว่าปลานิลปลาทับทิมแล้วเว้ยปลาใน
ปานายจีเสีย นี่เร็ว
โอ้ยว่าจะไปยี่สิ
บลูบลู
เยอะมาก
ฮัลโหล ฮัลโหลจ้ะนี่มาซาจ้ะงะพิลิพิลิเตละก็ นี่มาซาแม่เลี้ยงกันนะปูจันนี่ละกะ
นะ
ตัวอะไรเหรอ
นกมากินปลาไง
นกเหรอ
มันมาอยู่ข้างล่างนี่มันไปกินข้าวโน่นหรอ มันอยู่แถวนี้มันไปกินข้าวโน่นเลย อยู่ข้างล่างเนี่ย
ปลา
อืม
นี่บลูบลูจ้าละเชียว
ก็ไปดูนี่
โอ้เงาจ้าละเวยบ่บุญเงาจ้าเราลอ ขดาปูเปีย วันนี้บลูบลูเลี้ยงเงาจ้าละเว
แล้ว
ได้ยินนั่นแหละดีโตแล้ว
วันนี้เลี้ยงเงา เงาจ้าละเวงานปัวเลี้ยงเงาจ้าละเวปอยะ
เนาะ
เงาจ้าละเว
นู่นนู่นนู่น
วันนี้ไร
อันนี้แล้วก็ยิง มันจะเจาะมัน
เงาจ้าละเชเว เลี้ยงเงาจ้าเว เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ปลา นี่จ้าละเว้ เรารอเลี้ยงไงเยอะเรารอไงเยอะเกลือเว้ จ้าละเว้บุลุบุลุ